สวัสดีครับพี่น้อง มากินข้าวพี่น้องครับ ซื้อกับข้าวมา ตอนนี้ว่าจะกินข้าวก็เลยว่าพอดีมื้อนี้เงินออก ก็เลยสิจ่าย เงินค่าแรง คนงานก่อนจั่งสิกินพี่น้อง
ทีมงาน
เอามาลูกมาบัดนี้
ได้หยังกินแลงได้หยังกินแลง
โอ้พี่น้อง
เอา
ปลาพี่น้อง ครับ ปลาราดพริกบ่
ปอปลานิลลุยสวน
โอ้ปลานี่ลุยสวนพี่น้อง
แล้วก็ ขนมใส่เอาอันทุเรียนมาโซ่กันน่ะ <laughs>
ครับพี่น้องมื้อนี้ เงินเดือนออก ค่าแรงออกครับมื้อนี้
ค่าแรงออก
ครับ ครับค่าแรงออกพี่น้อง ครับ ชำๆพี่น้องครับทุเรียนมากินนำกัน ช่างสุขก็ขอบบุญขอบคุณ FC แฟนครับ บ่ว่าจะเป็นทาง หลายๆมาจากหลายๆทางครับมื้อนี้เนาะ มาให้มาไล่ช่างสุข เป็น
คะแนน
หลายหลายร้อยคะแนนอยู่พี่น้องครับช่างสุขขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะ กับคนทำงานจังช่างสุขนี่
ค่ะ
ก็ได้แต่ทำงานแหละพี่น้องครับ
วันนี้สิมาเฮ็ดหยังเกาะบอกพี่น้องนะ
ถ้า ฮะ
สิเฮ็ดอีหยังก่อนนี่
มื้อนี้พี่น้อง พอดีเงินหัวหน้าจ่ายค่าแรงมา
รับค่าแรงแล
ก็ รับค่าแรง้แล้ววันนี้ครับ
ว
ตั้งแต่ช่างสุขมาอยู่นำ เพชรลำเพลินนี่พี่น้อง หัวหน้าก็จ่ายซุมื้อนะครับว่าคือยังบ่จ่ายก็คือเว้นมื้อครับเว้นมื้อสุแต่ปกติเราก็จ่ายซุมื้อ บ่จ่ายเช้าก็จ่ายแลง
เพราะว่า
ปกติจ่ายเช้า
เพราะว่าทีมงานเราต้องขับเคลื่อนด้วยการกินยูนะคะพี่น้องทีมงานคอนวอยเขาจะ
แม่นพี่น้องครับ ครับขับเคลื่อนด้วย
ต้องใช้ ตังค์ทุกวันนะคะ
แม่นครับต้องซื้ออยู่ซื้อกินพี่น้องกินหลายพี่น้องคอนวอยครับ
ต้องซื้ออยู่ซื้อกินซุมื้อค่ะ
เพราะว่าเราเดินทางครับใช้แรงงานมันเมื่อยพี่น้องครับ
เขาใช้แรงงานเนาะ ค่ะพี่น้อง
ก็เลยว่าสิพากัน
มาครบหรือยัง ยังไม่ครบ
ได้ค่าแรงมื้อนี้ก็เลย เฮ็ดงานแล้วพอดีครับเฮ็ดงานแล้วก็พากินอาบน้ำกินข้าวครับก็เลยสิ รับค่าแรงแล้วก็ พาพักผ่อนพอดีมื้อนี้ก็สิเลิกจักทุ่มกว่ามื้อนี้
ตี 3
โอ้ตี 3พี่น้องมื้ออื่น
จิบ่ติดเวลาบ่มื้อ
วันอาทิตย์
วันจันทร์ไม่ใช่เหรอ
วันอาทิตย์ พอดีมื้ออื่นพี่น้องอ่อนนุชเท่าใดมื้ออื่นน่ะ
อ่อนนุช68เหรอ
68หรือ 86 86พี่น้องมื้ออื่น
86
พี่น้องทางอ่อนนุชลาดกระบังพ้อกันนำมื้ออื่นเด้อมื้อนี้ที่เครือสหพัฒน์พี่น้อง เครือสหพัฒน์ สระแก้วพี่น้องครับผม สมมุติว่าคันเฮามาจาก ลงเขาปากมาเขาเลี้ยวขวาพี่น้องมาทางปราจีนบุรี
ต่อล่ะต่อมายัง
ครับมาทางปราจีนบุรี
เอิ้นต่อด้วย
ประมาณ9โล10โลเลยครับ อยู่มื้อนี้เล่นอยู่ตลาด
โทรหามันสิโทรหามัน
เจริญทรัพย์บ่ครับ ข้างศาลเจ้าเนาะศาลเจ้ามันสร้างใหม่ครับ ศาลจีน พี่น้อง เดินปูนย่างดีพี่น้องเลยครับโอ้เดิน เด่นลานปูน 2 มื้อแล้ว
ฝนตกก็บ่ต้องย้านจืด
แมนครับ2 มื้อแล้วครับว่างกับลานปูนด้วยกันแต่วันนี้ก็ลานปูนนะครับ ลานปูน
แม่มื้อนี้เงินมาออกไก่ตลาดสิยังบ่น้อเงินคอนวอย
ยังว่ามื้อนี้มี เขาเอิ้นว่าอิหยังเกาะเขาเจ้าไอ้ จัดบูธที่จัดหยังเกาะ
อาหาร
อาหารพี่น้อง
งานอาหารอาหารสี่ภาควะ
ครับ ของดีสีภาคบ่
ของดีสี่ภาค
โอ้ครับพี่น้องครับมีหลายอย่างสร้างสุขก็
งานอาหาร เทศกาลอาหารเทศกาลอาหาร
เทศกาลอาหารนะครับ สร้างสุขก็
มื้อนี้เราก็สิมาจ่ายค่าแรงคนงานนะคะ
ครับ สำหรับค่าแรงนี
มื้อนี้เพิ่งได้มีโอกาสไลฟ์เนาะ
่ แม่นครับ
เป็นการถ่ายคลิปจ่ายเนาะค่ะทุกมื้อก็จ่ายเบิดแล้วเนาะทีมงานไม่ได้ค้างนะคะ
จ่ายปกติครับไม่ได้ค้างครับ
ไม่ได้ค้างลูกน้องเลยค่ะ
คือสร้างสุขนี่
ถึงวงจะจ่ายช้าแต่ทางเราก็
บางอย่างก็ support
วงเพราะว่าบางทีเนี่ยเราเลิกดึกหัวหน้าก็ต้องพักผ่อนหัวหน้าทางหัวหน้าผู้นำทีมงานก็สิมาจ่ายตอนแลงแต่ว่าลูกน้องเรานี่เช้ามาเขาก็ต้องใช้เงินแล้วเราก็ต้อง support ไปก่อน แต่วันนี้ได้เงินแล้ว
ครับได้เงินแล้ว
ได้เงินแล้วนี่ได้เงินแล้ว
ครับพี่น้องครับ
มีแต่เงินนะคะ
ครับ
ได้เงินแล้ว
อ้าวมื้อนี้พี่น้อง
เราก็สิจ่ายทีละคน
ก็ให้
เอาผู้ใดบ่ทันได้เบิกแหน่แพนได้เบิกบ่
บอครับ
ก็เลยว่าปีมื้อนี้เนาะก็เลย
นั่งข้าง
อยากให้พี่น้อง FC แฟนคลับ
นั่งข้าง
คือหลายๆคนว่า
ช่างสุขมานั่งข้างๆ
มาอยู่เพชรลำเพลินนี่
อันนี้เป็นออฟฟิศช่างสุขนะคะ
มัน มั่นใจให้มั่นใจครับใน
<laughs> ออฟฟิศช่างสุข
เรื่องระบบการเงิน แต่ช่วงก่อน ครับอาจสิมีแบบว่านั่นนี่นี่แหน่แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ หัวหน้าเพิ่นก็ ใจดีครับทางสุขมาอยู่นี่ก็ถือว่าบ่เคยติดแค่ข้างดอก
บ่าวแพน
ครับ
บ่าวแพน
สำหรับค่าแรงนี่ช่างสุขนี่ ช่างสุขให้ คนงานนี่ งานละ 800 ครับผม
งานละ 800 นะคะขั้นต่ำคือ 800เลยแต่ถ้าวันไหนคนงานลดลงก็ต้องเอามาเฉลี่ยกันค่ะ
ครับ ครับ
ผู้บ่าวคนแรกแนะนำตัวก่อนบ่าวแพน
ว่าแพงว่าแพงท่าน
บ่าวแพ
สวัสดีครับ
โอ
น
้
บ่าวแพนเซครับ
ลูกชายพี่น้องอยู่กับช่างสุขมา3 ปีแล้วครับลูกชายช่างสุข
ลูกชาย บ่าวแพน
ครับ เนาะ
เอาบ่าวแพนมาก่อนหมู่เลย แพนไม่ได้เบิกใช่ไหม
บ่ครับ
แม
ค่าแรงขอ่งเมื่อวานก็ได้แล้วเนอะเหลือแต่ของวันนี้ใช่ไหม
แม่น
ค่าแรงวันนี้ก็1 2 3 4 5 6 7 8
ครับพี่น้อง800นะครับวันนี้ครับให้
ว่ายังไงลุงหาดขึ้นมาขึ้นมาได้
น้องแพน ไปครับ ให้พี่น้องเมืองมามื้อนี้ในรถตู้คอนเทนเนอร์ช่างสุขครับช่างสุขที่เป็นออฟฟิศเป็นในตัวครับพี่น้องคือติดแอร์ครับติดแอร์นอนบนนี้ครับ
เป็นออฟฟิศ บ้าวต้นบ้าวต้นเขามาบ้าวต้นเดี๋ยวแพนอันนี้เป็นค่านี้ก่อนนะเวทีของเมื่อวานนะงานของเมื่อวานแต่ว่าเดี๋ยวสลิงเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงเพราะว่าเดี๋ยวรอหัวหน้าปรึกษากันก่อนว่าจะให้สลิงค่าสลิงพวกเราเท่าไหร่คืนนี้แหละเราจะได้คำตอบ
สำหรับนี่ลูกต้นครับลูกต้นก็ อยู่นำ พอสุกมากก็ได้
เสียงโทรศัพท์ใครอ่ะ
2 ฤดูกาล
ฮะ
ครับ
ฮะ นี่ไหม
มาจ่ายเงินรถ
แล้วก็บ่าวต้น
มาต้นลูกชายครับ
ต้นก็ไม่ได้เบิกใช่ไหมเมื่อเช้าได้เบิกไหม
มื้อนั้นครับพี่น้องมื้อเล่นอยู่สำนักงานน่ะมื้อนั้นแต่ชิวกินครับโอ้ไปก่อนเลยได้ส่งโรงพยาบาล
<laughs> ไตว่ายเฉียบพลัน พลังใบพลังใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่ะ
ไอ้หนุ่มพลังใบพี่น้อง มียานวดป่ะลูก
บ่าวต้น
เอายานวดมาให้ ต้นนวดเลยอ้าว โอ้เงินยังไม่แข็งแต่ต้นบัดนี้กล้าใส่มาเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8เงินไหนก็บ่แข็งทำเงินหมอลำเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องมึงเอาครับแข็งแข็งหมดครับพุ่นเงินยังบ่แข็งเราก็ได้
จักบาทแปดไป
800แล้วแต่ว่า เงินหมอลำนี่แข็งแข็งครับพุ่นมึงแต่ละใบครับพุ่นเฮ็ดพัดวีก็ได้ครับเบิ่งพี่น้องมึงเนี่ยพุ่นแต่ใบแข็งเงินหมอลำเลย ครับ อ่ะใช่
อืม
เอาเก็บเด้อ
ได้เงินแล้วอย่าเพิ่งไปไหนนะ
เก็บเอาเด้อเงินน่ะทุกคน
มาบ่าวภูมิ
ถ้ารู้จักกินรู้จักใช้รู้จักเก็บมันก็ยังนะลูกเด้อ อย่าไปว่างไปทั่วล่ะข่อยก็มีมันหลาย
บ่าวภูมินะคะอันนี้
อันนี้พุ่ม
เป็นคนงานใหม่
ลูกไส้หลาครับลูกไส้หลามาใหม่
มาใหม่ค่ะ
มาใหม่
หนึ่งแต่ก็เฮ็ดงานดีหนึ่งสองสาม
ถ้าทำงานดีก็
สี่ห้าหกเจ็ดแปด
กระจาย ครับกระจาย800 ซ้ำหมู่
ไม่ได้อยู่ตัวแค่นี้เด้อเดี๋ยวจะมีค่าสลิงมาอีกแต่เดี๋ยวดูก่อน
เราไปซ้ำนี่ก่อนเราไปซ้ำนี่ก่อน
นะเอาไปอันนี้คือค่าแรงพื้นฐานก่อน 800เนาะ
1 2 3 4 5 6 7 8อันนี้คือ800นี่คือค่าแรงนี่พี่น้อง เจนนี่คือ มันขึ้นอยู่กับช่างสุขว่าช่างสุขสิพิจารณาว่าคนไหนเหมาะสมไหม
เหมาะสมจะได้หรือคนนี้ไม่ได้ไหม
จะได้ไหม เพราะว่าเป็นอย่างความกระตือรือร้นพี่น้อง ความขยันหมั่นเพียรเนาะ ความขยัน
เอาเอิญนะดอนมาแม่ต้นเอิญนะดอนมาเอาเงิน
ความขยันหมั่นเพียรคือช่างสุขก็ให้ซ้ำหมู่คือเก่าถ้าขยันนะครับนะ เอาลูกอ่ะ เก็บเอาเด้อ มาหาเงินหน่อยมันได้เงินเมียบ้าน เอาเหลือ ไอ้
ของใคร ใครโทรมา
เปิดโลก
โดโดมาไหมโด
โดได้เบิกอะไรไหม
มื้อนั้นบ่ได้เบิกครับ มื้องานบางปะกงบ่ได้เบิกครับบางวัน
เมื่อวานไม่ได้เบิกแม่นบ่เมื่อวานคือบ่ได้เบิกก็มีแค่อันนั้น1,500
แม่นครับ
ได้เบิกมือ
มื้อใด
เบิกมื้อไหนมือไอ้มือ
มื้ออยู่อีสานครับ
โอ้มือกุมภาวะพี่น้องครับเหมือนกุมภาวะ
เบิกจักบาท
เบิก500ส่งไปให้เมียแม่
โอ้
โอ้เบิกไปให้แม่บ้านเนาะ
เบิกไปให้ลูกเนาะ
สำหรับลูกโดนี่ขับรถนำครับลูกโดขับรถนำ
ขับรถนำ
ขับรถนำให้งานนำ
เดี๋ยวจะจ่ายไปก่อนแล้วเดี๋ยวจะ
ค่อยว่ากัน
ชำระจั่งใดจั่งว่ากันหนึ่งสองสาม สี่ หนึ่งสองมันติดกันสาม สี่ ห้าอันนี้คือค่าขับรถ600
พี่น้องนี่ครับ ทางซุกจะให้ ขับรถ จ่ายค่าตั๋วค่าแรง600เลยพี่น้องเด้อครับผมอันนี้คือขับรถได้ครับ1
ร้อย
2 3 4 5 6 อันนี้คือ
ขับรถนำแล้วก็เฮ็ดงานนำยังเหลือสลิงบาดนี้สลิงยังบ่ทันได้
อันนี้ขับรถ บัดนี้ค่าแรงพี่น้อง ค่าแรง
อ๋อ เดี๋ยวโทรกลับเด้อค่ะถ้าสักครู่ อันนี้ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด800
1 2 3 4 5 6 7 8อันนี้ 800เด้อพี่น้องเด้อครับผมค่าแรงครับขับรถด้วยทำงานด้วยขยันวันละ1,400พี่น้องครับ
ค่าแรง
ได้งานละ1,400 บาทครับ สำหรับลูกโดได้ครับ10 งานกับ14,000พี่น้องครับ
ไหนเบอร์ไหน
ลูกเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวเคลียร์ กันเท่าไหร่กันครับ บัดนี้เหลือ ช่างรอน
อ๋อแล้วดอกบ่ขึ้นมา
ฮะ
เอาเดี๋ยวเหลือสร้างนิ้วมื้อนี้บอกว่าได้100บ่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด อ่ะของนิ้วเบิกไป100อันนี้ของนิ้ว
อันนี้เขาเนี่ยมันว่า1 2 3 4 5 6 7 7เนาะ อันนี้ของทางนิ้ว เบิกไปร้อยหนึ่งครับ
สร้างนิ้วเบิกไป100
ครับ
พี่น้องอันนี้คือ
ก็เหลือ สร้างดอนครับกินเขาอยู่
อ่า
กินเขาอยู่พี่น้องว่าเอาไว้ก่อนมาท่านเอาไว้ก่อน
อ่า ผู้ใด
โอ้
พวกเงินเนี่ย300
ได้อยู่เดี๋ยวจัง
อืม
ได้
ตอนนี้ก็เหลือ
พี่น้อง อันนี้เฮาก็ได้เคลียร์เงินเคลียร์
ครับ
งานทีมงานแล้วเด้อค่ะพี่น้องขอบ ก็ ขอบคุณ
ขอบคุณผู้นำทีมงาน
ผู้นำทีมงานค่ะที่
เออครับ ที่ ก็คือแบบว่าทำมาหากินเนาะเออเรามาทำมาหากินร่วมกันอืม
เนาะแม่นค่ะเรามาทำหากินร่วมกันค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็พี่เป็นคลิปการจ่ายเงินทีมงานนะคะตอนนี้ก็เป็นหม้องอยู่หม้องเซาออฟฟิศ ออฟฟิศช่างสุขนะคะพี่น้อง
<chuckles>
อยู่กันหลายคนอยู่กับลูกน้องเลยค่ะพี่น้อง
ครับนี่แล้วนี่พี่น้อง ครับ ติดแอร์ได้พี่น้องคือกันกับออฟฟิศอีหลีครับ
ค่ะ
เป็นติดที่เฮาติดแอร์คือเป็นที่ทำงานและที่นอนตรงนี้ครับเป็นกลางยามก็ขนเหล็กครับพี่น้องขนเหล็กขนนั่งลาน ครับยามก็เอาของลงกับขวดทำความสะอาดแล้วก็เปิดแอร์ครับผม
ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะคะพี่น้อง
แชร์ แม่นครับขอบ
ให้ช่องช่างสุขสายจวดนำแน่ด้วยค่ะพี่น้องแล้วก็คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้นะคะพี่น้อง
คุณพี่น้องครับ แม่นครับอย่าลืมกดไลก์กดแชร์กดติดตาม
คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ติดตามทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินด้วยนะคะ
แม่น เพลินครับ ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คลิปนี้สวัสดีครับ